นักกีฬาเทควันโดเยาวชนทีมชาติไทยพร้อมที่จะลุยศึกในการแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วครับ การแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกรายการโซเฟียเวิลด์เทควันโดจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงโซเฟีย ประเทศบัลแกเรีย ระหว่างวันที่ สองถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ ไทยส่งจอมเตะทั้งหมด สิบ คน แบ่งเป็นเยาวชนหญิง ห้า คน เยาวชนชายอีก ห้า คน โค้ชชิดวิชิตสิทธิกัน ผู้ฝึกสอนเทควันโดไทยเปิดเผยว่า หลังเดินทางมาถึงจัดโปรแกรมหนักทันที เพื่อรักษาสภาพความฟิต ตลอด สาม วันของการติวเข้ม ทุกคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
ก็มาซ้อมสามวันแล้วก็น่าจะปรับสภาพร่างกายได้ พอสมควรดีขึ้นแล้วครับผม ทางสมาคมคาดหวังไว้ เบื้องต้นเพื่อให้ไม่เป็นการกดดันน้องก็คือหนึ่งเหรียญทองครับผม
ในขณะที่น้องไตเติ้ล พรพวิทย์โตรื่น ในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมชาย ที่เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรก เปิดเผยว่าตนฝึกหนักมาตั้งแต่อยู่กับสมาคมเทควันโด พอมาถึงที่นี่ก็ติวเข้มจากโค้ชเพิ่ม ซึ่งตอนนี้พร้อมที่จะลงสนาม
ครับผมตอนที่อยู่ที่สมาคมก็ ซ้อมเต็มที่ครับ ฟิตร่างกายพอมาถึงที่นี่ก็ มาถึงสามวันก็ซ้อมเต็มที่ทั้งสามวันเลยครับ
ทางด้านน้องกีตาร์กมลชนกศรีเคน รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง ที่เคยคว้าเหรียญทองยุวชนชิงแชมป์โลกมาแล้วเปิดเผยว่า ตนต้องเพิ่มเทคนิคอีกเล็กน้อย ส่วนสภาพร่างกายนั้นพร้อมแล้วเช่นกัน
ก็ พละกำลังก็สำคัญค่ะ เพราะว่า แมตช์นี้ก็เปลี่ยนกติกาเรื่องการผลักก็ใช้แรงเยอะพอสมควรค่ะ ก็น่าจะต้องเพิ่มกำลังแขน
รายการนี้จะเปิดฉากขึ้นวันนี้เป็นวันแรก โดยไทยส่งสองจอมเตะหญิงประกอบด้วย ฐานิตาดินยง รุ่น สี่สิบสอง กิโลกรัม และณัฐกมลวาสนา รุ่น สี่สิบสี่ กิโลกรัม ลงชิงเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทย อำนวยวิเศษมรสำนักข่าวไทยอสมท รายงานครับ